สบายดีอ้ายน้องที่น่าฮักเมิดทุกคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกลมามามาเพื่อนๆมื้อนี้โบพามาเพื่อนๆมากินบุฟเฟ่อยู่อันนั่นเนาะอยู่โรงแรมเนาะบุฟเฟ่นี่เลย อาหารทะเล กุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยจ้าเพื่อนๆ เห็นบ่จ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้าโตใหญ่ๆเลยจ้า <laughs> มาเด้อมากินนำโบเด้อ กะคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆเด้อโบฮักเพื่อนๆทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย